สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเจ้าตัว FRR210 แรงม้าอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้นะคะมาแบบสีเขียวสดใสมากเวอร์ นะคะ แล้วก็แต่งแบบจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คอกนะคะ คอกสูงอลูมิเนียมนะคะ ก็จัดเต็มนะคะด้วยอลูมิเนียมทั้งคันจ้า สีก็เป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ เรียกได้ว่าแบบ สีเปลี่ยนตาม แสงที่กระทบมาบางครั้งนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นสีเขียวเข้ม ในบางมุมก็จะมองเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ก็มองได้หลายมุมมองหลายรูปแบบนะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยสดใสสมราคาเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นยางนะคะ ยางที่ใหญ่ขึ้นจากยาง 8.25 นะคะ ก็เป็นยาง 9.25 นั่นเองจ้า ใครที่สนใจนะคะกำลังมองหารถบรรทุกไว้ใช้งาน สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 094-7966961 ค่ะ